พบกันทุกสัปดาห์กับประเด็นฮอตของการลงทุนตลาดหุ้นโลกแบบคลุกวงในแต่มันๆกับผมพงศธร ลีลาประชากุลทาง YouTube EDGE INVEST ในรายการ Around the Globe รัสเซียกำลังจะเพลี่ยงพล้ำแต่ถ้ายิ่งเพลี่ยงพล้ำก็ยิ่งเกิดความเสี่ยงเพิ่มขึ้นยังไงก็ตามข้อมูลตลาดไม่ได้บ่งชี้แบบนั้น วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับพงศธร ลีลาประชากุล Around the Globe เราจะมาเจาะประเด็นลึกกันถึงสถานการณ์ล่าสุดของประเทศรัสเซีย โดยเฉพาะสงครามที่เขามีกับประเทศยูเครนนะครับก่อนอื่นกันใดนะครับหลายท่านคงไม่แปลกใจแล้วนะครับเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ year to date นับตั้งแต่ต้นปีนี้มาแข็งค่าเร็วจริงๆเมื่อเทียบกับทุกสกุลเงินเองเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าทุกสกุลเงินเองเนี่ยแพ้ดอลลาร์หมดเลยแต่มีหนึ่งสกุลเงินหนึ่งนะครับที่แข็งค่าที่สุดเมื่อเทียบกับดอลลาร์ติ๊กตอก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 นึกออกไหมครับให้เวลาประมาณ3วินะครับน่าจะนึกไม่ออกนะครับขอเฉลยเลยแล้วกันนะครับสกุลเงินนั้นก็คือมาจากรัสเซียเองเนี่ยครับรัสเซียรูเบิล year to date ที่ผ่านมาแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์ไปถึง20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้โหเป็นอะไรที่แปลกใจมากๆทั้งที่เขารบกันอยู่นะครับและจากที่ผมเกริ่นเข้าไปในต้นรายการนะครับเหมือนตอนนี้สถานการณ์ของทางรัสเซียกับสงครามที่เข้าไปบุกยูเครนเริ่มเพลี่ยงพล้ำแต่ทำไมค่าเงินรูเบิลยังคงอยู่ในระดับที่แข็งค่าได้อยู่วันนี้เราจะมาคุยเชิงลึกกันนะครับขอเริ่มจากประเด็นแรกก่อนนะครับในช่วง1สัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวที่เกี่ยวข้องกับทางรัสเซียโดยเฉพาะที่มีผลกับจิตใจของทางประธานาธิบดีปูตินต้องยอมรับเลยนะครับว่าดูไม่ค่อยสดใสเลยผมคัดมาทั้งหมด3เรื่องนะครับเรื่องแรกอันนี้ผมว่าหลายๆท่านคงเห็นในข่าวกันแล้วเมืองทางตะวันออกของทางยูเครนนะครับจากก่อนหน้านี้ที่ทางรัสเซียเข้าไปบุกยึดเริ่มเห็นการล่าถอยของพลทหารรัสเซียแล้วนะครับจากการที่ยูเครนเข้าไปตีกลับเข้ามาได้2เมืองนั้นคือคาคีฟและเคอร์สันนะครับถึงแม้จะบุกยึดขึ้นมาได้บางส่วนเองเนี่ยแต่ก็ทำให้สภาพจิตใจของคนที่อยู่ในยูเครนนี่คือเหิมเกริมมากเลยนะครับแล้วมันได้แผ่ซ่านไปยังประเทศที่เป็นพันธมิตรโดยล่าสุดนะครับด้วยการที่โมเมนตัมเชิงบวกของประเทศยูเครนนี้ตีกลับเข้ามาได้ได้แผ่กระจายเข้าไปยังประเทศที่เป็นพันธมิตรอย่างเช่นเยอรมนีรวมถึงสหรัฐอเมริกาก็ออกมาตบเท้ารวมกันเลยนะครับว่าเราไม่ถอยแน่นอนนะครับยังไงเราก็ช่วยคุณยูเครนนะครับขอให้คุณอย่าถอยแค่นั้นพอนะครับข่าวที่2ที่เป็นเชิงลบกับทางปูตินนะครับก็คือการประชุมของสุดยอดผู้นำแบบลับๆนะครับจริงๆก็ไม่ได้ลับนะครับเป็นการพบกันแบบตัวต่อตัวฟันต่อฟันหน้าต่อหน้าครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยทางปูตินนะครับคุยกับทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนแล้วนายกรัฐมนตรีของอินเดียที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับในช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมากลายเป็นว่า feedback ของ2ผู้นำชาติมหาอำนาจ2ชาตินี้คือจีนกับอินเดียต่อสงครามที่ทางรัสเซียทำกับยูเครนดูเป็นเชิงลบนะครับทางสีจิ้นผิงเองเนี่ยได้มีการคุยกับปูตินแล้วก็ปูตินก็ออกมายอมรับนะครับว่าทางสีจิ้นผิงเองเนี่ยได้ตั้งคำถามแล้วก็กังวลมากๆกับสถานการณ์ที่ทางรัสเซียได้เข้าไปบุกยูเครนครั้งนี้นะครับนอกจากนั้นไม่พอทางโมดีนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของทางอินเดียก็ออกมาคุยนะครับใช้คำพูดสั้นๆเลยว่าณเวลานี้ไม่ใช่เวลาของสงครามนะครับแหม มาขนาดนี้กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนยากของทางปูตินจากเดิมที่คิดว่าจะมีแนวร่วมเข้ามาในการที่เขาไปบุกยูเครน ตอนนี้ดูเหมือนแนวร่วมนี้จะไม่ค่อยเอาด้วยนะครับ เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจโลกเองเนี่ยมันอยู่ในขาของการม้วนลงนะครับ จะมาทำทำไมนะครับสงครามประเด็นที่3นะครับ นอกเหนือจากถูกแรงกดดันจากภายนอกแล้ว แรงกดดันในประเทศก็มาไม่หยุดเลยนะครับ มีข่าวย่อยๆ เชิง gossip ในประเทศเนี่ยมา 3 อันนะครับ ผมเองก็ไปขุดออกมานะครับ อันแรกนะครับ นักร้อง pop star มีอายุหน่อยนะครับ คล้ายๆกับพี่เบิร์ดในเมืองไทยเราเนี่ยครับ ชื่อนางอัลลาปูกาเชวานะครับ ลองไป search YouTube กันดูนะครับ ผมลองฟังเพลงเขาดูแล้ว ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเพลงยุคเก่านะครับ แต่น่าจะร่วมสมัยระดับหนึ่งสำหรับคนที่อยากไปฟังเพลงย้อนยุคนะครับ คนนี้นะครับอัลลาปูกาเชวาได้ออกมาพิมพ์ผ่าน Instagram ว่าไม่เห็นด้วยเลยนะครับ กับการที่ทางปูตินได้เข้าไปบุกยึดยูเครน และสงครามยังดำเนินต่อ นี่ถือว่าเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญมากๆนะครับ ต่อประชาชนชาวรัสเซีย เพราะว่านานๆทีจะเห็นนักร้องศิลปินชื่อดังระดับชาติแบบนี้ออกมาต่อต้านกับสงครามนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นเอง หนังสือพิมพ์ นักการเมืองหลายๆท่านที่เคยสนับสนุนกับทางปูตินก็ออกมาคุยเลยนะครับ ว่าสถานการณ์ตอนนี้รัสเซียเริ่มเพลี่ยงพล้ำนะครับควรจะต้องถอยได้แล้ว และสุดท้ายนะครับเพื่อนยากของทางประธานาธิบดีปูตินนะครับผู้นำสูงสุดของประเทศตุรกีเออร์โดกานนะครับออกมาคุยผ่านช่องข่าวของทางสหรัฐอเมริกานะครับการให้สัมภาษณ์ผ่าน PBS ได้เซนส์นะครับไม่รู้คุยกันท่าไหนและตอนไหนด้วยนะครับออกมาบอกว่าเพื่อนผมคนนี้นะครับปูติน ตอนนี้ผมสัมผัสได้ว่าปูตินเองอยากจะจบสงครามให้เร็วที่สุด เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่เอื้อจริงๆ กับการรบกันของรัสเซียกับยูเครนนะครับอย่างไรก็ตามที่ผมเล่าไปนะครับเป็นข่าวเชิงลบในช่วง 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา อาจจะดูอึมครึม อาจจะดูมัวหมองสำหรับทางรัสเซียไปจนถึงประธานาธิบดีปูตินนะครับแต่ถ้าถอยกลับมาดูภาพใหญ่เนี่ยครับมันมี research publication อันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับจัดทำโดยมหาวิทยาลัยเยลอันนี้ออกมาคุยเชิงลึกมากๆนะครับถึงภาพระยะสั้นแล้วระยะยาวต่อเศรษฐกิจของทางรัสเซียจากผลกระทบของสงครามและ sanction ครั้งนี้สรุปไวๆนะครับรัสเซียเหนื่อยแน่ๆนะครับผมสรุปออกมานะครับทั้งหมด 6 หัวข้อต้องยอมรับนะครับว่า paper ฉบับนี้เป็น paper ที่ comprehensive มาก 6 หัวข้อนี้น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับมีดังนี้นะครับเรื่องแรกแม้ข้อมูลเศรษฐกิจรัสเซียจะดูได้ยากแล้วนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลรัสเซียตัดสินใจที่จะไม่เผยแพร่ข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการส่งออกข้อมูลการนำเข้า ทิศทางเงินทุนที่เข้ามาลงทุนในประเทศรัสเซียหรือ foreign direct investment ยอดการผลิต oil and gas ไปจนถึงยอดการเติบโตสินเชื่อไม่เผยแพร่แล้วนะครับแต่ทางมหาวิทยาลัยเยลนี้ได้เข้าไปใช้ data mining นะครับดูหมดไม่ว่าจะเป็น trading partner ผ่านประเทศ ผ่านบริษัทคู่ค้า ไปจนถึงภาพจากดาวเทียมเนี่ยครับเพื่อมาดูว่าณตอนนี้เศรษฐกิจรัสเซียมีทิศทางเป็นอย่างไรข้อแรกที่น่าสนใจนี้นะครับคือรัสเซียจริงๆแล้วพึ่งพายุโรปมากกว่าที่ยุโรปพึ่งพารัสเซีย ข้อมูลตัวนี้สนับสนุนได้โดยชาร์ตง่ายๆเลยนะครับชาร์ตแรกมากันเลยนะครับรัสเซีย มีการส่งออกพลังงานไปถึงแก๊สธรรมชาติไปที่ยุโรปเกินกว่า 80% นะครับขณะเดียวกันเองยุโรปเองเนี่ยนำเข้าแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียเพียงแค่ 40% และณตอนนี้ยุโรปเริ่ม diversify นะครับคือกระจายการนำเข้าพลังงานไปหาแหล่งพลังงานอื่นๆไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของพลังงานถ่านหินพลังงานน้ำมันไปจนถึง LNG ซึ่งเป็นแก๊สธรรมชาติทำให้มันเยือกเย็นจนกระทั่งเป็นของเหลวและขนส่งกันมาแน่นอนนะครับว่าอาจจะเข้ามาแทนมาได้เต็มที่แต่จากตัวเลข stat นี้ถ้ายุโรปตัดสินใจแบนรัสเซียขึ้นมาแล้วรายได้ในฝั่งนี้จากการขายพลังงานให้กับยุโรปซึ่งเป็นลูกค้าสำคัญเกินกว่า 80% ของรายได้พลังงานทั้งหมดอันนี้เหนื่อยจริงๆประเด็นที่2ถึงแม้ทางยุโรปจะมีการแบนและรัสเซียพยายามจะไปหาคู่ค้าคนอื่นนั้นแต่คู่ค้าคนที่สำคัญอย่างเช่นจีนคิดเป็นยอดขายเพียงประมาณ 10% เท่านั้นนะครับของพลังงานที่รัสเซียสามารถเบนเข็มไปได้ถ้าพูดกันอย่างนี้ปุ๊บไวๆก็คือการที่รัสเซียจะไปหาคู่ค้ารายใหม่เพื่อจะมาแทนยุโรปได้ต้องบอกว่ายากมากๆนะครับนอกเหนือจากนั้นเองคู่ค้ารายใหม่ที่รัสเซียหามาได้นี้เป็นลูกค้าที่ค่อนข้างที่จะไม่น่ารักเลยนะครับเพราะว่าราคาพลังงานที่ทางจีนซื้อจากทางรัสเซียไปเจอ discount ถึง30เหรียญต่อ1บาร์เรลเลยเนี่ยครับยกตัวอย่างนะครับราคาน้ำมันดิบเบรนท์กับ WTI ปัจจุบันนี้ซื้อขายกันอยู่แถวๆ80เหรียญต่อ1บาร์เรลแต่สิ่งที่รัสเซียขายให้กับจีนและได้กลับมาเหลือเพียงแค่ประมาณ50เหรียญต่อ1บาร์เรลเท่านั้นเองแหมก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเหนื่อยจริงๆปริมาณก็หายราคาที่จะขายได้ก็ได้กลับมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับประเด็นที่3เริ่มเห็นผลกระทบต่อภาพเศรษฐกิจแล้วนะครับดูได้อย่างไรยอดการนำเข้าของทางรัสเซียจากประเทศคู่ค้าต่างๆตอนนี้หดตัวไปเกินกว่า 50% นะครับซึ่งการนำเข้านี้คิดเป็นประมาณ 20% ของ GDP ทั้งหมดประเด็นที่4ด้วยการที่นำเข้ามันดูไม่ค่อยสดใสเลยนะครับไป track ข้อมูลยอด Retail Sales ยอดค้าปลีกยอด consumer spending ตอนนี้ติดลบไปประมาณ 20% เข้าไปแล้วเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับเน็ตกันไปเน็ตกันมาเองเนี่ยด้วยการที่ยอดขายก็ดูไม่ค่อยดียอดการบริโภคก็ดูเหนื่อยนะครับ GDP ของรัสเซียมีแนวโน้มที่จะหดตัวในระดับที่สูงมากในปีนี้และถ้าสถานการณ์ยังคงคุกรุ่นแบบนี้นะครับต้องยอมรับเลยว่าเศรษฐกิจของรัสเซียจากภาพการเติบโตนี้ก็ยังคงไม่ไปไหนและมีแนวโน้มจะหดตัวแรงด้วยประเด็นที่5อันนี้สำคัญมากกับภาพระยะยาวนะครับทรัพยากรที่สำคัญที่สุดต่อการเติบโตเศรษฐกิจและการเติบโตกำไรคือเงินทุนแล้วบุคคลนะครับทางมหาวิทยาลัยเยลได้เข้าไปดูรายละเอียดเลยนะครับว่ามีบริษัทไหนบ้างที่ค้าขายกับทางรัสเซียนอกจากนั้นไม่พอบริษัทเหล่านี้มีแนวโน้มอย่างไรกับการทำธุรกิจกับประเทศรัสเซียพันกว่าแห่งของบริษัทข้ามชาติทั่วโลกนี้ได้ตัดสินใจที่จะไม่ค้าขายกับทางรัสเซียนะครับและบริษัทเหล่านี้มีรายได้ที่เกี่ยวข้องกับทางรัสเซียจริงๆแล้วไม่เยอะเลยแต่เศรษฐกิจรัสเซียเองเนี่ยพึ่งพาบริษัทข้ามชาติเหล่านี้เยอะมากนะครับจาก research ฉบับนี้คิดเป็นประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP รัสเซียเลยและถ้าบริษัทข้ามชาติเหล่านี้ไม่ทำธุรกิจต่อกับทางรัสเซียนะครับเหนื่อยจริงๆนอกเหนือจากนั้นนะครับทรัพยากรบุคคลเริ่มหายไปเรื่อยๆมีตัวเลข2ตัวที่น่าสนใจนะครับตัวเลขตัวแรก 500,000 คนนี่คือจำนวนคนรัสเซียที่หนีออกนอกประเทศรัสเซียไปแล้วนะครับตัวเลขตัวที่2 15,000 คน อันนี้คือจำนวนคนที่รวยมากๆของรัสเซียนะครับ หรือว่า Ultra High Net Worth ที่ตัดสินใจลี้ภัยออกจากประเทศรัสเซียไป ด้วยการที่แรงงานเริ่มหายนะครับ แล้วคนรวยเริ่มหนีที่แน่เลยนะครับ ด้วยการที่เงินทุนกับคนเริ่มหายไป โอกาสที่ทางรัสเซียจะเติบโตในระยะยาวก็จำกัดด้วยเช่นเดียวกัน ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 6 นะครับ ด้วยการที่รัสเซียจำเป็นที่จะต้องอุ้มเศรษฐกิจ ปัจจุบันนี้เริ่มเห็นมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งทางด้านการเงินและการคลัง แน่นอนนะครับ มันจะไม่ยั่งยืน ถ้ารัสเซียตัดสินใจทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ปัจจุบันนี้ FX Reserve ของทางรัสเซียถูก freeze นะครับ แล้วตัวนี้คิดเป็นกว่า 50% ของจำนวน Reserve หรือว่าเงินทุนของธนาคารกลางทั้งหมดนะครับ ใช้มาไม่ได้ และปัจจุบันนี้เริ่มเห็นแล้วนะครับ ว่าตัว Reserve ของทางรัสเซียพร่องมาเรื่อยๆ จากข้อมูลล่าสุดนะครับ Reserve ของทางประเทศรัสเซียที่เคยไปแตะแถวแถว7แสนล้านเหรียญ ตอนนี้ลงมาไม่ถึง6แสนล้านเหรียญแล้วนะครับ ผ่านไปแป๊บเดียว 7 เดือน หลังจากที่ทางรัสเซียเข้าไปบุกยูเครน อีกมุมหนึ่งนะครับ นโยบายทางด้านการคลัง การกระตุ้นเศรษฐกิจของทางรัสเซีย แน่นอนนะครับหนี้สินของทางรัสเซียต่อ GDP ที่มีเพียงแค่ 20%เท่านั้น แต่ถ้าเกิดรัสเซียจำเป็นที่จะต้องเข้าไปกระตุ้น เพื่ออุดรอยรั่วของการเติบโตเศรษฐกิจต่างๆหนี้สินตัวนี้ถ้ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะเป็นตัวแรงกดดันต่อภาพเศรษฐกิจของทางรัสเซียอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากที่ผมเล่ามาทั้งหมด 6 ประเด็นนี้แน่นอนนะครับ มีแต่ภาพลบทั้งนั้นเลย หาประเด็นบวกได้ยาก คำถามกลับไปก็คือทำไมค่าเงินรัสเซียรูเบิลถึงยังคงแข็งค่าเมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐได้ถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ในปีนี้นะครับคำตอบง่ายๆนะครับ มีทั้งหมด 3 ประเด็น ประเด็นแรก รัสเซียตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยนโยบายถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ช่วงหลังมาเริ่มมีการปรับลดลงมาบ้าง แต่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นี้เป็นตัวสร้างแรงดึงดูดให้คนในประเทศมีโอกาสที่จะเก็บเงินกับประเทศตัวเองนะครับ โอ้โห ไม่ต้องไปที่อื่นนะครับ ฝากเงินประเทศตัวเองและได้ดอกเบี้ย 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นี้ก็คือดูดีมากๆ ประเด็นที่ 2 ทางรัสเซียใช้ Capital Control นะครับ ไม่ให้ประชาชนตาดำๆโอนเงินออกนอกประเทศถ้ามียอดเกินกว่า 10,000 เหรียญจากตอนนี้จนถึงสิ้นปีเลยนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่มีการโอนออกแน่นอนนะครับ แรงขายของรูเบิลก็จำกัดด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายนะครับ ได้มีการบ่งบอกบริษัทเอกชนของทางรัสเซีย ถ้าคุณมีรายได้ในต่างประเทศ 80% ของรายได้เหล่านั้น คุณจะต้องโอนกลับมาที่ประเทศรัสเซียนะครับ ก็จะเป็นตัวสร้างแรงหนุนของการเข้าไปซื้อสกุลเงินรูเบิลของรัสเซียนี้ ด้วยการใช้ Capital Control เหล่านี้ก็เป็นสาเหตุหลักนะครับ ที่ทำให้ค่าเงินรัสเซียรูเบิลยังคงที่จะ maintain แข็งค่าได้ นับตั้งแต่ต้นปีนี้จนถึงปัจจุบัน แต่ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดสมมุติสถานการณ์มันเริ่มเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ ก็อาจจะเห็นการอ่อนค่าอย่างฉับพลันของทางรัสเซียรูเบิลได้ ก่อนที่เราจะไปคุย Market Implications กันนะครับ จะมาคุยข่าวลับลวงพรางกัน ก่อนหน้านี้นะครับ หลายท่านคงติดตามเห็นข่าวผู้บริหารบริษัทน้ำมันรัสเซียหลายบริษัทตายอย่างไม่ทราบสาเหตุนะครับ ล่าสุดนี้มาอีกรายหนึ่งแล้วนะครับ วันที่ 12 กันยายนนะครับ นายอีวาน เพโคริน ซึ่งเป็น head ของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการทำการลงทุน ในภาคตะวันออกของทางประเทศรัสเซีย เสียชีวิตผ่านการตกเรือนะครับ โอ้โห อันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับ เป็นข่าวสลดมาใหม่แล้ว และจากที่ผมรายงานไปก่อนหน้านี้นะครับ ไปพบผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับบริษัทน้ำมันของทางรัสเซียขนาดใหญ่ ตายโดยไม่ทราบสาเหตุ 8 รายนะครับ บางรายเองเนี่ยเสียชีวิตแบบอุกอาจมาก อุกอาจขนาดที่ว่าเสียชีวิตพร้อมภรรยาแล้วลูกนะครับ ด้วยการที่มีข่าวเศร้าๆ ข่าวที่ลับลวงพรางแบบนี้ก็จะสรุปได้นะครับว่าการหา market implications มันจะยากมากและยากที่จะคาดเดาด้วยนะครับ โดยเฉพาะผมเองก็ไม่ใช่เป็น expert ในฝั่งของการเมือง แล้วก็ในฝั่งของการทะเลาะกันของชาติมหาอำนาจนี้ แต่ทุกท่านคงจะเห็นการลำดับเรื่องราวออกมานะครับว่าด้วยการที่เศรษฐกิจรัสเซียเริ่มที่จะแผ่วลงเรื่อยๆ เวลาของทางประธานาธิบดีปูตินก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น Market Scenario ที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนี้ครับอึมครึมไปเรื่อยๆ หรือถ้าทางรัสเซียต้องการจะปิดเกมให้ไว ก็อาจจะมีการเร่งการใช้กำลังพลกำลังทหารในระดับที่เพิ่มขึ้น ข่าวล่าสุดนะครับออกมาดูสอดคล้องกับมุมมองที่ว่ารัสเซียอาจจะเร่งปิดเกมการทำสงครามครั้งนี้ 2 ข่าวนี้ประกอบไปด้วย ทางรัสเซียนะครับได้มีการเอารถถังไปประจำตามหัวเมืองหลาย ๆ เมือง เพื่อที่จะโปรโมทการสมัครงานของภาคประชาชนชาวรัสเซียให้มาทำอาชีพทหารกันเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญก็คือรายได้ดูดีเลยนะครับเงินเดือนของทหารที่จะเกณฑ์เข้ามาใหม่นี้ คิดเป็นเงินบาทไทยนี่คือประมาณ 100,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำของรัสเซียเนี่ยประมาณสัก 3 เท่า ข่าวที่2นะครับที่เข้ามาสดๆร้อนๆในสัปดาห์นี้เลย 4 เมืองของทางประเทศยูเครนที่ชื่นชอบรัสเซียโดยปริยายนะครับเพราะว่ามีอาณาเขตติดกับทางรัสเซียเอง จะมีการลงประชามตินะครับว่าจะขอรับประเทศหรือว่าขอรับเมืองเพื่อจะไปอยู่กับทางรัสเซียในวันที่ 23 จนถึง 27 กันยายนนี้แล้วนะครับซึ่งประเทศมหาอำนาจหลาย ๆ ที่เองเนี่ยออกมาคุยเลยนะครับว่าผมไม่เอาถ้ามันมีการทำประชามติแบบนี้แล้ว ผลเหล่านี้ไม่เป็นธรรมผิดกฎหมายแล้วใช้ไม่ได้นะครับแต่ที่แน่ๆมันจะมีการจัดแน่นอน ซึ่งด้วย 2 ข่าวนี้เข้ามานะครับมีการเกณฑ์พลทหารเพิ่มขึ้น มีการลงประชามติจากเมืองในยูเครนเพื่อที่จะเข้าออบอ้อมอกของทางรัสเซีย มีโอกาสที่จะเห็นกำลังทหารสงครามที่จะคุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆ Market Implications ง่ายมากเลยนะครับ ภาวะความเสี่ยงต่อสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะตลาดหุ้น อันนี้จะเหนื่อยจริงๆ ด้วยการที่ทะเลาะกันถึงแม้จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือมีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้นสถานการณ์แบบนี้จะทำให้ risk sentiment ของการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะหุ้นต่างประเทศดูไม่สดใสนะครับ Market Implications ที่ 2ราคาพลังงาน โดยเฉพาะราคาน้ำมันดิบรวมถึงแก๊สธรรมชาติ มีโอกาสที่ยังคงค้างสูงแบบนี้นะครับ นอกเหนือจากประเด็นทางรัสเซียกับยูเครนนี้แล้ว แรงลมสนับสนุนที่จะทำให้ราคาน้ำมันดิบค้างสูงแบบนี้ ระดับแถวๆ 80-90 เหรียญต่อ 1 บาร์เรล เป็นไปได้เลยนะครับ ทาง Research Partner ของเรานะครับ ล่าสุดได้มีการออก paper ออกมา ราคาน้ำมันดิบที่ 80 เหรียญอาจจะเป็นราคาใหม่เมื่อเทียบกับยุคก่อนที่อยู่แถวๆเพียงแค่ 60 เหรียญนะครับ ประเด็นแรงสนับสนุนนี่คือมีเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น OPEC นะครับ มีแนวโน้มที่จะยังคงรักษา ราคาน้ำมันดิบให้มันค้างสูงแบบนี้ได้ ประเด็นเรื่องของการผลิตนะครับ ตอนนี้ spare capacity น้อยจริงๆ ประเด็นถัดมาคือเรื่องของ inventory นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในฝั่งของประเทศไหนก็ตาม ไปจนถึงผลิตภัณฑ์ไหน inventory สินค้าคงคลังที่เกี่ยวข้องกับ energy complex ต่ำเมื่อเทียบกับข้อมูลในอดีต เกี่ยวข้องกับทางสหรัฐ หลังจากที่ทางสหรัฐตัดสินใจที่จะพร่องตัว strategic petroleum reserve วันละ 1 ล้านบาร์เรลมาเรื่อยๆ จะครบกำหนดแล้วนะครับ 6 เดือน แล้วตอนนี้มันพร่องไปแล้วกว่า 180 ล้านบาร์เรล ถ้าตัดสินใจที่จะดึงตัวน้ำมันดิบตัวนี้กลับเข้ามาเติมในตัว strategic petroleum reserve ก็จะเป็นตัวหนุนทำให้ราคาน้ำมันดิบนี้ยังคงค้างสูงอยู่ได้ ประเด็นสุดท้ายนะครับ หลายๆประเทศตัดสินใจที่จะใช้มาตรการ price cap ก็คือถ้าคุณจะซื้อพลังงานจากทางรัสเซีย ผมจะมีเพดานให้คุณว่าคุณห้ามซื้อเกินราคานี้ ถ้าคุณซื้อเกินราคาเหล่านี้ คุณจะไม่ได้รับประกันจากสินค้าที่ส่งออกจากทางประเทศรัสเซีย แน่นอนนะครับ ถึงแม้จะมีการควบคุมการสร้างเพดานของการขายพลังงานจากประเทศรัสเซีย แต่ถ้ารัสเซียตัว supply ของเขาหายไปจากตลาดเองเนี่ย อันนี้จะวุ่นกว่านะครับ ก็คือทุกประเทศก็จะแย่งกันซื้อนะครับ เป็นตัวหนุนทำให้demand มันปรับเพิ่มขึ้นจาก supply ที่หายไป ความเสี่ยงของราคาน้ำมันดิบนะครับ ตอนนี้คิดออกมีเพียงเรื่องเดียว ก็คือถ้าเศรษฐกิจโลกม้วนตัวลงแรงๆ และเข้าสู่ recession อันนี้หนีไม่พ้นนะครับ น้ำมันก็น้ำมันเถอะ ถือว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ ก็อาจจะถูกเทขายได้ จากที่ผมเล่าไปนะครับ market implications หุ้นมีแนวโน้มเหนื่อยนะครับ นอกเหนือจากภาพเศรษฐกิจที่ตอนนี้โมเมนตัมดูโตช้าลงแล้ว ปัญหาของทางรัสเซียกับยูเครนมีแนวโน้มระอุเพิ่มขึ้น แต่เชื่อว่าโอกาสในการลงทุนเพื่อ hedge เงินเฟ้อ ผ่านการลงทุนในกลุ่ม Energy Stock ไปจนถึงราคาน้ำมันดิบนี้ มีโอกาสที่จะให้ return outperform ได้ สิ่งที่เราคาดหวังกันในภาวะตลาดที่มีความท้าทายเหล่านี้นะครับ ความผันผวนสูง การลงทุนผ่าน structure note มีโอกาสที่จะเป็นตัว enhance yield ให้กับ portfolio การลงทุนเหล่านี้เชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับ ภายใต้สภาวะการลงทุนที่ท้าทาย และเชื่อว่าจะท้าทายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับสัปดาห์นี้ลากันไปก่อนนะครับ ติดตามเราโกบได้นะครับ หากท่านไหนชื่นชอบ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นแรก ๆ เลย ถ้ามีคลิปใหม่ของทางช่อง Edge Invest นี้ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรพิมพ์กันมาได้เลยนะครับ แล้วขอบคุณมาก ๆสำหรับเทปแรกที่ทางผมได้ย้ายค่ายมานะครับ จากเดิมไปอยู่อีกช่องหนึ่งตอนนี้มาอยู่ทาง Edge Invest นะครับ เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปสำหรับสัปดาห์นี้ขอลาอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ